หลังจากที่ท่านมีพระราชดำรินะฮะเรื่องให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาที่ห้วยฮ่องไคร้เนี่ยที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเพื่อนช่วงนั้นผมก็ยังเป็นข้าราชการ 44 อยู่นะเนื่องจากดูแลรับผิดชอบในพื้นที่ภาคเหนืออยู่นะฮะก็ได้ร่วมเดินทางไปด้วยท่านเหมือนท่านให้โจทย์มานะว่าจะต้องทำ เรื่องการพัฒนาฟื้นฟูป่าเพราะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยวันแรกที่เข้าไปเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันร้อนร้อนจริงๆมองไปเนี่ยก็จะเห็นแต่ต้นไม้ที่ใบมันโกรนๆนะที่พื้นก็จะเป็นไอ้ใบแห้งๆมีรอยไฟไหม้นะฮะอย่างนึกในใจตายแล้วโอ้โห มันพื้นที่นี้มันจะพัฒนาได้หรือเปล่าแต่ท่านก็มีพระดำริในเรื่องนี้เพราะว่าเท่าที่ ศึกษางานของพระองค์ท่านมาเนี่ยท่าน ให้ความสำคัญอยู่ 2-3 เรื่องนะ เรื่องแรกคือเรื่องน้ำ 2เรื่องดิน 3เรื่องอาชีพนะฮะของเกษตรกร ท่านเคยมีพระดำรัสว่า ดินถึงจะไม่ดียังไงขอให้มีน้ำน้ำจะช่วยให้ดินเนี่ยมันเปลี่ยนคุณภาพได้ และตรงที่ห้วยฮ่องไคร้เนี่ยถ้าจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับภาพที่ผมกลับไปดูเนี่ย <laughs> มันต่างกันลิบลับเลยมันเขียวชอุ่มนะฮะเข้าไปเนี่ยจะมีความรู้สึกร่มเย็นนะฮะ ความยุ่งยากในชั้นนั้นก็คือการตีโจทย์ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว <laughs> ที่ว่าจะทำอย่างไรนะฮะที่ท่านมีรับสั่งว่าให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้โดยเฉพาะเรื่องของแนวคิดของศูนย์ศึกษาที่ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตก็ดีนะครับเป็น one stop service ที่เป็นจุดเดียวในการให้บริการเนี่ยนะครับเป็น แหล่งศึกษาทดลองสาธิตแต่ไม่ใช่สาธิตทดลองนะท่านก็เน้นว่าไม่ใช่สาธิตทดลองคือ ไม่จำเป็นว่าทดลองหรือศึกษาแล้วต้องสำเร็จไม่สำเร็จก็ได้คือมีอนุสาวรีย์ของความไม่สำเร็จก็ได้อะไรเงี้ยให้เป็นตัวอย่างว่า ถ้าทำแบบนี้นะมันก็ไม่สำเร็จนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะบูรณาการหน่วยงานทุกหน่วยงานให้มาทำงานร่วมกันโดยไม่มีขีดแบ่งว่าเป็นหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้นะครับเพราะปกติแล้วเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานต่างๆนะฮะจะสังเกตปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับหมายความว่า แต่ละหน่วยก็จะมีสถานีของตัวมีอาณาจักรของตัวนะครับอยู่ในพื้นที่ต่างๆแต่ว่าศูนย์ศึกษาเนี่ยก็คือการหลอมรวมการทำงานร่วมกันของราชการฝ่ายต่างๆนะครับแนวคิดของพระองค์ท่านก็คือต้องการให้เกษตรกรเนี่ยแทนที่จะต้องวิ่งไปหน่วยนั้นหน่วยนี้มาที่เดียวจบในขณะเดียวกันข้าราชการก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้เป็นต้นตรงนั้นก็เป็นโจทย์ที่ยากแต่ว่าปัจจุบันก็ ศูนย์ทั้งหมดที่มี6ศูนย์เนี่ยก็ได้พิสูจน์แล้วว่าก็ทำได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องยากนิดในทางปฏิบัติแต่ว่าก็ทำได้ครับ คือตอนนั้นพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จค่อนข้างบ่อยนะทุกวันเนี่ยท่านก็จะเสด็จออกนู่นออกนี่อะไรจากการที่เราเองก็ตอนนั้นเราก็เป็นคนหนุ่มนะแต่มีความรู้สึกว่า <laughs> เราก็เหนื่อยอะแต่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านก็ดูกระฉับกระเฉงนะฮะแล้วก็ทรงงานจนกระทั่งดึกดื่น บางวันก็เสวยก็ค่อนข้างค่ำนะ ดึกดื่นทีเดียวแหละพวกเรา <laughs> ก็ยังมีความรู้สึกเอ้เราโหเหนื่อยแต่ท่านไม่แสดง ว่าท่านทรงเหนื่อยอะไรเลยก็มีความรู้สึกแหม โอ้โหสุดยอดอันนี้ก็ไม่ใช่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเทพรัตน์ก็ตามนะตามต่างที่ต่างๆเนี่ยท่านก็เสด็จเช้าจดเย็นนะเราซะเองซะอีกที่เราก็บางครั้งเราก็แอบไปนั่ง <laughs> ถ้าข้าราชการไทยสามารถทำงานได้แบบนี้แค่ 60% หรือ 40% อะไรเงี้ยผมก็คิดว่าก็ น่าจะดีกว่านี้นะ